ชนแก้ว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับผมแมค ธนกรนะฮะเดี๋ยวคลิปวันนี้ครับผมอยากจะพาเพื่อนๆนะครับไปนะฮะรู้จักการแต่งตัวนะครับผมของสุภาพบุรุษนี่แหละในการไปสัมภาษณ์งานนะครับสัมภาษณ์ยังไงให้ได้งานนะครับแต่งตัวยังไงให้ได้งานใหม่ผมเชื่อว่าวันนี้ผมอยากจะมาแนะนำประมาณสี่ลุคด้วยกันนะครับผมนะแล้วเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับและเชื่อว่าผู้สัมภาษณ์งานเนี่ยจะต้องประทับใจแน่นอนนะครับผม ไปไปชมเลยดีกว่าว่ามีลุคอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าการสัมภาษณ์งานนะครับมันก็จะมีความสำคัญนะครับในหลากหลายแง่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมพร้อมนะฮะเรื่องของความมั่นใจนะครับรวมถึงการแต่งตัวด้วยนะครับการแต่งตัวก็เปรียบเสมือนกับเป็นหนึ่งในจุดที่ทางผู้สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ต้องแบบว่า concern นะฮะครั้งแรกเลยที่เวลาเราเดินเข้าห้องสัมภาษณ์มามาเนี่ยเขาก็จะมองเราเฮ้ยมันเป็น first impression นะครับในการที่เราที่เขาจะแบบประทับใจนะครับในตัวผู้สมัครครับที่เดินเข้ามาสัมภาษณ์บวกกับตัวผมเองเนี่ยผมทำอยู่ในแวดวงที่แบบเกี่ยวกับเรื่องของการสัมภาษณ์งานนะครับผมเรื่องของ เอช อาร์ เรื่องของฝ่ายบุคคลอะไรเงี้ยครับผมทำให้ผมออพอจะเห็นภาพนะครับผมว่าเออผู้สมัครเนี่ยก็มีหลากหลายสไตล์นะครับผมแล้วผมจะเลือกมาเนี่ยประมาณสี่ลุคเนี่ยที่ผมคิดว่าเป็นการนำเสื้อผ้าแนวคลาสสิก menswear ของผู้ชายเนี่ยมาแต่งกาย คือต้องบอกกันว่าการสัมภาษณ์งานนะครับผมมันก็จะมีความสำคัญนะฮะหลากหลายแง่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมพร้อมนะครับในการไปสัมภาษณ์งานนะครับเตรียมตัวศึกษาเรื่องขององค์กรเรื่องของบริษัทนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของความใส่ความมั่นใจครับความ confidence ในการไปสัมภาษณ์งานนะการแต่งตัวก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ผู้สัมภาษณ์เนี่ยเขาจะมองนะฮะกับตัวผู้สมัครที่เข้ามาสัมภาษณ์นะครับผมเชื่อมั่นได้เลยว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถนำสิ่งของเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้นะครับในการสัมภาษณ์งานแล้วเชื่อว่าผ่านแน่นอนนะครับผม มาดูลุคแรกกันดีกว่าครับว่าผมแต่งตัวยังไงไปสัมภาษณ์งานกันบ้างนะครับผมลุคที่หนึ่งเลยนะฮะก็ลุคนี้เลยครับที่ผมแต่งตัวอยู่ตอนนี้นะฮะง่ายๆนะฮะลุคนี้เป็นลุคที่ผมใช้นะฮะตอนสมัยที่ผมเพิ่งเรียนจบนะก็เพิ่งแบบประมาณไม่นานนี้เองครับประมาณสอง สองสามวันก่อน สองสามวันก่อน นะครับผม <laughs> เป็นลุคง่ายๆครับผมก็ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบน้องๆที่กำลังเพิ่งเริ่มเอ่อเรียนจบใหม่นะครับผมกำลังจะสมัครงานนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะฮะที่กำลังแบบว่าอาจจะไม่ชอบใส่สูทมากนักเนี่ยแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมันต้องไปสมัครงานต้องไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งานเนี่ยก็ผมมั่นใจว่าลุคเนี้ยสามารถนำไปใช้ได้ง่ายๆเลยนะครับผมทุกคนเนี่ยมีเสื้อสีขาวอยู่แล้วเนาะในตู้นะครับก็เป็นเสื้อที่เป็นเสื้อเชิ้ตนะฮะที่มันมีความสุภาพเป็นทางการไม่ว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ต spade collar อย่างเงี้ยนะครับผมเพื่อนๆอาจจะหยิบเป็นเสื้อเชิ้ต ที่เป็นแนวแบบว่า button down อย่างนี้ก็ได้เนาะเนี่ย button down สีขาวสีฟ้าผมก็แนะนำนะสีฟ้าเป็นสีที่สุภาพนะครับอันนี้จะมีลาย stripe นิดหน่อยแต่ผมก็มองว่ามันยังสุภาพอยู่นะครับผมอันเนี้ยผมเชื่อว่าเนี่ยเพื่อนๆใส่เชิ้ตสไตล์เนี้ยไปสัมภาษณ์งานเนี่ยก็คือได้แน่นอนนะครับผมผมจะแนะนำว่าเราจะไม่พับแขนเสื้อนะครับปลดกระดุมพับแขนเสื้อเนี่ยสองข้างพับแขนถกแขนเสื้อขึ้นมาหรือว่าถอดกระดุมคอออกไปสัมภาษณ์งานนะครับมันอาจจะทำให้ดูแบบไม่ค่อย professional มากเท่าเท่าที่ควรนะครับก็จะแนะนำว่าให้หยิบเนคไทสักเส้นหนึ่งนะครับติดไปด้วยนะครับผมเป็นเนคไทที่มีความแบบเป็นทางการนิดนึงอาจจะเป็นสีเข้มหน่อยนะครับผมเลือกเป็นสีเขียวนี่นะอันนี้จะมีลูกเล่นนิดหน่อยอาจจะไม่สุภาพมากเท่าที่ควรนะแต่ว่าก็มันจะเป็นโทนสีที่ค่อนข้างจะเข้มอยู่นะครับเป็นสีเขียวเข้มๆนะครับหรือว่าเพื่อนๆอาจจะหยิบเป็น สีแบบเนี่ยฮะสีกรมท่าเข้มๆนะครับเป็นลายแบบ stripe อ่าเป็น reptile อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นลายที่แบบมีลายดอกไม้อย่างนี้นิดนึงก็ได้นะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับผมก็อาจจะแบบเลือกสีเขียวสีน้ำตาลสีกรมท่าเนี่ยผมคิดว่าได้แน่นอนอาจจะไม่แนะนำเป็นสีพวกแบบว่าฉูดฉาดแบบสีแบบส้มไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะผมว่ามันอาจจะจี๊ดจ๊าดไปหน่อยส่วนกางเกงครับเพื่อนๆก็หยิบเป็นกางเกงสแล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงสแล็กสีดำนะฮะสีกรมท่าหรือสีเทานะฮะก็ผมคิดว่ากางเกงสีพวกนี้มีความสุภาพแล้วก็ใส่ใช้งานง่ายแล้วก็ไปได้ทุกงานได้จริงๆนะแล้วก็รองเท้าเนี่ยเลือกเป็นรองเท้าหนังอาจจะเป็นรองเท้าหนังผูกเชือกนะพวก Oxford Cap Toe หรือว่าพวกรองเท้าที่เป็นพวก penny loafer ก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นแบบว่า penny loafer สีดำๆเนี่ยที่แบบไม่ได้มี พู่ข้างหน้าเป็นแทสพวก tassel นะฮะผมว่าอันนั้นจะมีความ casual สูงเกินไปหน่อย อ่ะครับผมมาถึงลุคที่สองนะครับผมนี่เลยนะฮะเมื่อกี้ผมก็หยิบเป็น เสื้อสูทแจ็คเก็ตนะครับเป็น blazer มาสวมทับเรียบร้อยแล้วครับจากลุคแรกนะนี่ก็เป็นลุคที่ผมคิดว่าเพื่อนๆใส่ลุคนี้ไปที่ไหนนะครับก็สอบสัมภาษณ์ผ่านแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นลุคที่มีความ formal นะครับเป็นทางการมากที่สุดแล้วแหละนะครับก็อันนี้ผมเลือกเนี่ยเป็น เสื้อ blazer ที่แบบดึงมาจากชุดสูทนะครับผมเนาะผมจริงๆมันจะเป็นชุดสูทที่แบบมาพร้อมกับกางเกงแต่วันนี้ผมหยิบเป็นกางเกงสีเทาๆนะก็จะสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นทางการแบบว่าสูทกางเกงสีเดียวกับสูทนะฮะแต่ว่าผมคิดว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมส่วนในเรื่องของสีนะครับผมผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆเนี่ยเป็นสีที่มีความเข้มเป็นทางการนะครับผมก็หยิบยกมาสองสีก็คือจะเป็นสี navy นะฮะสีกรมท่าอย่างนี้นะหรือว่าสีเทาเข้มนั่นเองอย่างเช่นตัวนี้ นี่ก็สุภาพมากเลยนะครับเป็นเสื้อสูทสีเทาเนาะเนี่ยเป็นเทาเข้มนะครับหรืออาจจะหยิบเป็น mid grey ก็ได้เป็นเทาอ่อนๆนิดนึงก็ได้นะครับเชื่อว่าเนี่ยสีพวกนี้มันมีความเป็นทางการแล้วก็สามารถทำให้ทางผู้สัมภาษณ์เนี่ยประทับใจแน่นอนนะครับผม นะครับเพื่อนๆครับลุคต่อไปครับลุคที่สามนั่นเองครับผมเนาะอันนี้ก็ง่ายๆเลยครับเพื่อนครับสังเกตได้ว่าผมหยิบเนคไทออกไปแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นลุคที่ผมคิดว่าก็มีความสุภาพเหมือนกันนะครับผมเราก็เลือกเนี่ย เอ่อเป็นเสื้อเชิ้ตนะฮะเสื้อเชิ้ตแต่ว่าเสื้อเชิ้ตเปิด collar หรือ button down อีกเช่นเดียวกันนะครับอาจจะเป็นสีขาวสีฟ้าอ่อนเช่นเดียวกันนะครับผมผมก็หยิบเป็นเสื้อสูทหรือว่าพวก blazer sport jacket นี่แหละเอามาสวมทับนะก็ยังคงเป็นอยู่ในสีเดิมเหมือนกันนะครับก็เป็นสีที่แบบมีความเป็นทางการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีกรมท่าหรือสีเทาอย่างนี้อันนี้ผมเปลี่ยนมาจากสีเมื่อกี้เป็นสีกรมมาเป็นสีเทาแทนเพียงแค่เอาเนคไทออกไปนะครับผมเนาะก็ยังมีความสุภาพอยู่แล้วก็สามารถเอาไปร่วมงานไหนก็ได้นะครับรวมถึงการสัมภาษณ์งานนี่แหละนะครับผมเนาะก็เชื่อว่าผู้สัมภาษณ์งานเนี่ยก็น่าจะชื่นชอบเหมือนกันครับสำหรับลุคนี้ส่วนเรื่องกางเกงกับรองเท้านะครับก็ยังคงยึดหลักเดิมครับผมเนาะก็เป็นกางเกงที่อาจจะเป็นกางเกงที่คู่กับสูทก็ได้นะครับอาจจะเป็นกางเกงตัวเดียวกับสูทตัวนี้นะอย่างตัวนี้ เนี่ยเป็นสีเดียวกันนะสีเข้มๆนะแต่วันนี้ผมหยิบเป็นกางเกงสีเทาอ่อนๆนะครับซึ่งก็ยังพอเข้ากันได้อยู่นะครับผมเพราะว่ามันมาในโทนเดียวกันนะครับส่วนเรื่องรองเท้าครับเพื่อนๆอาจจะหยิบเป็นรองเท้าที่เป็นรองเท้าเป็นทางการแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าผูกเชือกนะครับแนวออกฟอร์ดนะฮะบอทอ่ามันจะเป็น button down เฉยเลย <laughs> รองเท้า Oxford button down เยี่ยมเลย <laughs> เฮ้ยรองเท้า Oxford Cap Toe ดิวะ ส่วนเรื่องรองเท้านะครับก็อาจจะหยิบเป็นรองเท้าที่มีความเป็นทางการสูงเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าผูกเชือกนะครับ Oxford Cap Toe นะหรือว่าอาจจะเป็นพวก Penny Loafer ก็ได้นะครับผมเนาะมีความสุภาพเช่นเดียวกัน ผมก็จะแนะนำเป็นสีดำหรือไม่ก็สีน้ำตาลเข้มนะครับเป็น dark brown ส่วนเพื่อนอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเป็นทรงแบบว่ารองเท้าสไตล์เดอร์บี้เนี่ยสามารถเอามาใช้ได้ไหมสำหรับส่วนตัวผมนะผมมองว่าใช้ได้นะครับเออรองเท้าเดอร์บี้ก็มีความเป็นทางการสูงเช่นเดียวกันครับผมแค่เพียงแค่สไตล์การโครงสร้างของมันเนี่ยอาจจะแตกต่างกับออกฟอร์ดนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังอยู่ในหมวดหมู่ของ dress shoe เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นทางการ มาถึงลุคสุดท้ายครับเพื่อนๆครับลุคสุดท้ายนะครับก็ผมคิดว่าก็เป็นอะไรที่ตอนคนสมัยใหม่เนี่ยครับตอนนี้ยุคปัจจุบันเนี่ยเริ่มใช้กันครับก็คือจะเป็นการสัมภาษณ์ผ่านกล้องวิดีโอนะเป็น virtual meeting นะไม่ว่าจะเป็นพวกวิดีโอ Zoom นะฮะ Google Meet อะไรต่างๆเนี่ยครับทางองค์กรหลายๆที่เนี่ยฮะเขาก็หยิบยกนำวิธีนี้ฮะการสัมภาษณ์หน้ากล้องเนี่ยมาใช้นะครับผมก็การแต่งตัวครับผมผมหยิบนะฮะเป็นลุคง่ายๆเลยครับเป็นลุคที่ผมใช้เมื่อประมาณ สองสาม ลุคก่อนหน้านี้นะก็เป็นลุคที่หยิบเสื้อเชิ้ตนะที่มีความเป็นทางการแนว straight collar หรือ button down นะครับแล้วก็สวมทับด้วย blazer หรือ sport jacket นะที่มีสีเข้มเป็นทางการนะครับผมแต่ลุคนี้เราอาจจะไม่ต้องไป ส่วนมากเกี่ยวกับตัวกางเกงนะหรือว่ารองเท้าสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะไม่ได้เห็นตรงช่วงล่างเนาะจะเห็นแค่ตรงช่วงบนนะครับส่วนเรื่องของพวก background หรือพื้นหลังนะครับผมเพื่อนๆผมแนะนำนะครับก็เราอาจจะนั่งในห้องที่แบบว่า เป็นพื้นหลังสีขาวๆนะครับผมที่แบบเป็น plain ๆหรือว่าเราอาจจะแบบว่าเบลอนะใช้แอปพลิเคชันที่มันสามารถเบลอตรงพื้นหลังได้นะครับผมเนาะก็เพื่อให้มันมีความสุภาพเรียบร้อยมากที่สุดนะแต่ว่าวันนี้ครับช่วงล่างครับผมใส่กางเกงอยู่บ้านครับกางเกงขาสั้นนะครับแล้วก็ ถุงเท้านะฮะจริงๆก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับฟรีสไตล์ครับเพราะว่าเราไม่เห็นช่วงล่างอยู่แล้วนะครับผมก็จะเห็นในช่วงบนนะครับผมเนาะเราอาจจะผูกไทก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมว่าอยู่บ้านเนี่ยมันก็อาจจะดูเคร่งเกินไปนะฮะอาจจะผูกไท อาจจะดูเคร่งเครียดเกินไปก็จะแนะนำว่าเป็นอย่างเงี้ยนะผมว่าก็เป็นอะไรที่สุภาพแล้วล่ะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะถามว่าเออแล้วถ้าเราจะเลือกเป็นพวกเสื้อยืดคอโปโลนะฮะหรือว่าเสื้อยืด plain ๆเนี่ยสี plain ๆเนี่ยไปใช้งานได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับองค์กรที่เราไปสัมภาษณ์งานด้วยนะครับว่าองค์กรนั้นเนี่ยเป็นองค์กรประเภทไหนนะครับผมถ้าเป็นองค์กรแบบสตาร์ทอัพนะฮะแนวพวก ไอ ที แนวที่แบบว่าผู้บริหารเนี่ยใส่กางเกงยีนส์หรือว่าใส่เสื้อยืดเนี่ยผมว่าก็อาจจะเป็นไปได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นทางการหน่อยนะครับผมก็จะแนะนำว่าเรายึดลุคนี้ดีกว่ายึดที่เป็น ลุคที่เป็นแนวพวก classic menswear นะครับเสื้อเชิ้ตนะ sport jacket blazer สีเข้มๆผมว่าพวกนี้ผ่านแน่นอนนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับนะฮะการแต่งตัวนะครับไปสัมภาษณ์งานนะครับผมเนาะก็ขอให้เพื่อนๆครับโชคดีนะในการสัมภาษณ์งานทุกท่านเลยครับผมเนาะก็เอาลุคที่ผมแนะนำเนี่ยไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับผมเนาะแต่ลุคนี้ อาจจะเป็นลุคที่สัมภาษณ์งานไม่ผ่าน <laughs> แล้วก็หลังหลังเลิกงานไปทานไปทานข้าวกับคุณเป้นะครับก็ก็เป็นลุคนี้นะครับผมอ่าก็ยังไงก็ <laughs> ก็หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ Signore Closet นะครับก็หวังว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ก็หวังว่าก็หวัง <laughs> โอ้ยไอไอไอปิดจบนี่แม่งยากเหมือนกันนะ
เออไว้ข้างเลยเว้ย
เออต้องไปข้างเออ
อ่า
ใช่
เอ้ยแม่งคลิปบ้าแล้วเนี่ย
อันนี้สัมภาษณ์งานไม่ผ่าน อันนี้ลูกสัมภาษณ์งานไม่ผ่าน
แล้วก็ ขอให้สัมภาษณ์ทุกคนสัมภาษณ์ผ่านนะครับผม